ค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่ท่านลงเวลาเรียบร้อยนะคะขอเชิญ
ทั้งสองข้างนะครับชั้นล่างก็มีชั้นบนก็มีนะครับ
นะคะ ทีมนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนะคะเขตที่หนึ่งท่านลงเวลาได้นะคะที่บริเวณโต๊ะที่สองนะคะทางด้านขวานะคะแล้วก็ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเขตที่สองนะคะลงที่โต๊ะที่สองค่ะแล้วก็ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเขตที่สามนะคะลงได้ที่โต๊ะที่สี่นะคะได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ลงเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะขอเรียนเชิญนะคะเข้าไปพักผ่อนบริเวณด้านในอาคารค่ะเพื่อที่จะรอเรียนเชิญนะคะเมื่อท่านลงเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอเชิญด้านในเลยนะคะทางด้านในนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยดูแลนะคะอำนวยความสะดวกให้แก่ท่านนะคะ ในส่วนของพื้นที่ด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่นะคะของกองเชียร์นะคะเชียร์กันได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะด้านในนี้ที่ไม่สามารถให้ท่านกองเชียร์ทุกท่านได้เข้าไปได้นะคะเนื่องจากว่าพื้นที่มีจำกัดนะคะแต่ว่าท่านก็สามารถเชียร์กันได้อย่างเต็มที่นะคะบริเวณหน้าอาคารนี้แหละค่ะ สำหรับท่านผู้สมัครนะคะทุกท่านนะคะที่มาถึงบริเวณนะคะอาคารสำนัก
ภาระค่าใช้จ่าย นะครับที่ท่านจะใช้เงินในการหาเสียง นะครับค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับทำตัวเลข
ค่ะก็ขอเรียนเชิญคณะกองเชียร์นะคะ ตอนนี้มากันหนาแน่นหนานะคะก็เชิญดื่มน้ำนะคะดื่มน้ำแล้วก็
ครับค่าใช้จ่ายนะครับ
นะคะ ค่ะ
เทศบาลเมืองนะครับเทศบาลเมืองค่าใช้จ่ายของท่านนายกนะครับไม่เกินห้าแสนบาท นะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายของสมาชิกสภาเทศบาลนะครับแต่ละท่าน ไม่เกินท่านละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับหลังจากที่
กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะถ้าหากว่าขาดตรงไหนนะคะก็ แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะถ้าหากว่าเราสามารถจัดเตรียมให้ท่านได้ทันทีก็จะรีบท เป็นทันทีเลยทีเดียวนะคะแต่หากว่ามันขาดตกบกพร่องไปจริงๆก็ต้องขออภัยทุกทุกท่านด้วยนะคะที่มาชมมาเชียร์นะคะผู้สมัครทุกท่านค่ะ แต่รู้สึกว่าดิฉันเห็นว่า กองเชียร์นะคะ ช่วยเหลือกันในทุกกิจกรรมเลยทีเดียวนะคะอ่านะคะตอนนี้คณะผู้สมัครของเรานะคะก็รอเวลานะคะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเพื่อที่จะ ยื่นเอกสารหลักฐานนะคะกับทางเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจเอกสารหนึ่งรอบนะคะแล้วก็จะมีการคัดกรองนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อความสมบูรณ์นะคะแล้วก็ไม่ให้มีข้อผิดพลาดนะคะในการรับสมัครครั้งนี้ด้วยนะคะหลังจากที่ท่านตรวจสอบเอกสารหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเข้าไปในทั้งสี่ทีมนี้นะคะจะเข้าไปนะคะเพื่อที่จะสมัครแล้วก็ทำการจับหมายเลขนะคะ ค่ะ นะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรานะคะขีดเส้นแดงแล้วแต่ว่าการสมัครของเรายังไม่สิ้นสุดเพียงวันนี้นะคะเรายัง
ครับนายศักดิ์เกษมสัตยา
ทำการจับสลากครั้งแรกนะคะจับครั้งแรกนะคะไม่ได้ว่าจับของเร็วเลยนะคะแต่เป็นการจับเพื่อที่นะคะมีสิทธิ์ใครจะเป็น คนแรกนะคะในการที่จะมีสิทธิ์จับหมายเลขนะคะที่จะเป็นผู้ในการลงรับสมัครเลือกตั้งนะคะตอนนี้นะคะ
นี่นะครับหมายมงคล
กำลังอยู่ในขั้นตอนนั้นนะคะ กำลังความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะแล้วก็
นี่นะครับ
ความโปร่งใสนะคะท่านก็สมบูรณ์แล้วนะคะก็ได้เขียนหมายเลขต่อหน้าผู้สมัครทุกๆท่านนะคะต่อหน้าคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยนะคะ
นายจักรินทร์สันติประภานะครับ
อนุญาตนะคะในการจับสลากครั้งแรกนะคะ
นะครับผมจะจับ ตลับแรกนะครับใครที่ได้ชื่อ อันดับหนึ่งถือว่าเป็นผู้จับครั้งที่สองอันดับหนึ่งนะครับ
ค่ะซึ่งท่านและนายสุภแมนนะคะก็จะ
จดไว้ด้วย
เป็น ผู้นะคะ จับสลากนะคะ
ทีมของท่านศักดิ์เกษมนะครับได้จับหมายเลขเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
หมายเลขที่จะได้จับสลากเป็นอันดับแรกนะคะ หมายเลขที่ได้จับสลากเป็นอันดับแรกก็คือท่านศักดิ์เกษมสัตยานุชิตนะคะจะได้จับสลากเป็นหมายเลขแรกนะคะ
จับลำดับที่สองนะครับท่านจักรินทร์สันติประภานะครับ
ยังไม่ยังไม่ใช่เบอร์นะคะ ส่วนผู้ที่จะได้จับสลากนะคะ หมายเลขนะคะ เป็นอันดับที่สองนั่นก็คือทีมของท่านจักรินทร์สันติประภาค่ะ
ปิดแน่นเลย
จะได้เฮกันเล็กน้อยนะคะ
อันดับที่สามนะครับท่านมงคลพยุงหงนะครับ
จับ
ค่ะ
สลากลำดับที่สามท่านมงคลนะครับ
ผู้ที่จะได้จับสลากนะคะเป็นอันดับที่สามนะคะ นั่นก็คือกลุ่มเพื่อเมืองฝากนะคะ ท่านมงคลพยุงหงส์ค่ะ นะคะช่วยกันเฮหมดเลยนะคะกองเชียร์ของเรา
ครับอันดับที่สี่นะครับ
ลำดับที่สี่ท่านอดุลนะครับจับสลาก
ก็ ค่ะอย่างเป็นทางการนะคะท่านอดุลฉัตรเมืองทำการจับสลากนะคะก็อย่างเป็นทางการค่ะ
ให้กับคนที่สี่นะครับ
ท่านที่จะสามารถได้จับสลากนะคะหมายเลขแรกนะคะนั่นก็คือท่านศักดิ์เกษมสัตยานุชิตนะคะผู้ที่จะได้จับสลากเป็นลำดับที่สองก็คือท่านจักรินทร์สันติประภาค่ะ มาลุ้นค่ะว่าจะได้เป็นอะไรนะคะ
ได้หมายเลขเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ลุ้นค่ะตอนนี้นะคะฟ้าชนะของเรา นำมาอย่างดีค่ะแน่น
ได้ หมายเลขสองครับ ผู้สมัครสทก็หมายเลข หกถึงสิบสองนะครับ เจ็ดถึงสิบสองครับขอโทษครับเจ็ดถึงสิบสอง ได้หมายเลขสามครับ ลำดับของสทจะได้หมายเลขสิบสามถึงสิบแปดนะครับ
หมายเลขหนึ่งนะคะ
ท่านมงคลได้หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขสทหมายเลขหนึ่งถึงหกครับ
สำหรับผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะคะนั่นก็คือท่านมงคลพยุงหงส์นะคะ ในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลนะคะในส่วนของทีมกลุ่มเพื่อเมืองฝากนะคะเทศมนตรีนะคะหมายเลขหนึ่งค่ะสำหรับสมาชิกสภาเทศบาลนะคะก็คือสองถึงหกนะคะ หนึ่งถึงหกนะคะในส่วนของ นะคะตอนแรกนะคะยังกังวลว่าเอ๊ะจะจะเปิดเข้ามาขนาดไหนนะคะแต่ว่าวันนี้กองเชียร์ทีมทีมนะคะน่ารักมากๆนะคะมากันอย่างพร้อมเพรียงนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
มันเยอะ สูงอายุเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ยว่ามาช่วยกันนายกสลับกัน